สวัสดีครับผมลุงหลอด FC ครับมื้อนี้มีข่าวสารบั้งไฟครับค่ายบั้งไฟกุ้งอีสานนะครับเพิ่นลง Facebook เมื่อ สิบ ชั่วโมงที่แล้วนะครับผมเพิ่นบอกว่ามื้อนี้ทีมงานกุ้งอีสานทำการผลิตชุดใหม่สำหรับบั้งไฟชุดนี้น่าจะเป็นชุดสุดท้ายที่จะทำการจุดในปีนี้นะครับ เนื่องจากถ่านกะหมดนะครับผมหางกะบ่มีนะครับทีมงานฝากความหวังไว้กับชุดนี้ เป้าหมายคือเลข สี่ร้อย อย่างเดียวครับ หลังจากชุดนี้หมดแล้ว ทีมงานจะได้เตรียมตัวตัดไม้เผาถ่านเอาไว้อัดบั้งไฟประเพณีปีหน้านะครับ ทีมงานตั้งเป้าว่าผลงานต้องดีกว่าปีนี้สำหรับบั้งไฟทอหนึ่งทอสองทีมงานยังผลิตคือเก่าครับ ต้องการเอาไปจุดติดต่อได้นะครับผม ทีมงานกุ้งอีสานครับ เบิ่งการทำงานของเพิ่นในรูปภาพกับขมักเขม้นในการทำงานครับ ตั้งใจเป็นอย่างยิ่ง ขอให้ได้ สี่ร้อยซัมซิมครับ ขอให้โชคขอให้หมานครับ ผู้ใดเป็น FC ของกุ้งอีสานกะบ่พลาดนะครับ ให้กำลังใจอาจารย์สร้างนะครับผมล็อตนี้ล็อตสุดท้ายของปีนี้แล้วนะครับ รอเชียร์ปีหน้ากันต่อไปนะครับผม ทีมงานสร้างเพิ่นก็ทำดีที่สุดนะครับ ให้กำลังใจเพิ่นครับ มีข่าวสารอย่างใดเพิ่นกับโพสต์แจ้ง FC ทุกคนได้รับชมรับทราบลุงหลอดกะเอามาฝาก FC คือกันครับข้อมูลข่าวสารเล็กๆน้อยๆกับถือเป็นอีกหนึ่ง FC ครับ เป็นสะพานให้ FC ทุกคนได้รับชมรับทราบครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ